สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้าจ๋า วันนี้พามาแกะกล่องสุ่มอีกแล้วกล่องที่เราจะแกะวันนี้ก็คือ
แทม
Cry Baby พวงกุญแจ
นี่
อันนี้เป็นจุ่มที่สองของเรานะ จุ่มที่แล้วเราได้ตัวไหนไปนะถ้าไปจำไม่ผิดนะจะได้ตัวนี้สีฟ้าแต่อันนี้แหละได้ตัวนี้ไป
อ่า
ก็คือตัวที่เรามีจะไม่ได้ก็มีตัวพวกนี้สีเขียวไม่ได้หรอก
อ่า โอเค
โอเค แกะเลยไหม
แกะเลย
อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวบอกก่อนว่าเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะเพราะว่า
อูอิวเทปอะ
จมูกตัน
จมูกตัน
ตันนะคะฉีกเลยนะ
ฉีกเลย
นี่ตื่นเต้นอะ
มีที่ฉีกด้วยเหรอ
อันนี้ แม่ก็ชอบ
ใช่มีที่ฉีก
ว่ามันห้อยได้
อ้าวมีที่ฉีกด้วยแม่ไม่เห็น
อันนี้ตัวโปรดแม่เขาแม่คนซื้อมาจุ่มแรกใช่ปะตอนนี้ป้าไปซื้อมาให้
นึกว่าต้องแกะ
เหมือนเดิม
ขอคำหน่อย
เหมือนเดิมเอาถุงออก
แม่ชอบคำแม่ชอบคำแล้วก็เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ
อืม
มีหูปะ
มีหู แต่ไม่ใช่หูแหลมๆ
หักพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ
นี่ฝั่งนี้หู
นี่มันตัว
หูอ๋อนี่มันหน้าดีกว่า โอ้ไม่มีหูอ่ะ
มันมีหูข้างเดียวอ่ะ
เราเหมื อนเป็นบัตเตอร์คัพตัวนี้หรอ
เนี่ยมันมีตรงนี้ข้างเดียวอ่ะอันนี้
แกะ เฮ้ยไม่รู้
เอ้ย
เป็นตัวอันนี้เป็นตัว
อ่ะ แกะเลยนะ
เอ้ยนี่ไงหู
ไม่ต้อง
เฮ้ย
หูตั้ง
แกะละ
หูตั้ง
ไม่ต้องแกะแล้วหักพอดี
นี่ตัวนี้แน่เลยไม่ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้
เหรอคำนี้
หูตั้งอ่ะมันหูมันเท่ากัน
ตัวนี้เพื่อตัวนี้สักอย่างหนึ่งมาแกะเลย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 แกะ
อ่ะแกะ
อ่ะแกะเลย
เลย
หูตั้ง
ให้กล้องดู
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
อ๋อหูมันไม่ได้พับเหมือนตัวไอ้ที่ไอ้นั่นใช่ไหม
อันนี้ น่ารัก
เฮ้ยหูตั้งหูตั้ง
นี่การ์ด
โอ้ไม่ได้พับเหมือนตัวมัน
ใช่ใช่มันไม่ได้พับ
ยังว่าจะพับได้ไง
ไอ้ตัวนั้นเราตัวนั้นเราตัวที่
ตัวแข็งมันจะพับสติ๊กเกอร์
ตัวแข็งอะมันพับ
เออ
สีสวยดีอะด้า
น่ารัก
มันได้เอาอีกตัวหนึ่งมาคู่กันเลยอะ
น้องเป็นผึ้งด้วยมีเหล็กด้วย
เออ เป็นผึ้งเออ
เนี่ยเขามีเหล็กตรงนี้นะแล้วเขาเอามาต่อกัน
อ๋อจริงด้วย
การ์ด
สู้ชีวิตมาก แม่ก็ว่าหูมันตั้งแต่หูมันก็ใหญ่เพราะถ้ามัน
เดี๋ยวได้
อยากรู้ทำไมเขาต้องใส่ซองกันชื้น
ตั้งแล้วมันจะเล็ก
หมุนโชว์ด้วย
มาด้วยนี่ตัวนี้
ตัวอ้วน
อ่ะหมุนหน่อย
ขนปุกปุยมากขนนุ่มนิ่มสุดๆเลย นี่ตรงนี้น้องเป็นหูก็เขียนว่า Cry Baby
เราต้องใกล้ตัวกันว่ะตัวเอง
ต้องสามตัว
3 ตัว
เขียว
ต้องได้สีเขียว
บัตเตอร์คัพป่ะ อันนี้คือ
ใช่
อันนี้คือตัวนี้ เรามีตัวนี้
แล้วมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้บัตเตอร์คัพก็ตัวนี้
โอเค งั้นหาใหม่
แต่จริงๆตัวไหนก็ได้แหละแต่ว่าแค่อยากได้สีเขียวมาต่อกันเอานี่ไงเหล็กที่แม่บอก
สร้างบับเบิ้ล
เราจะจบคลิปเลยไหมไม่เป็นไรหรอก
โอเค จบคลิปเลยแค่นี้แหละเดี๋ยวแกะใหม่เดี๋ยวมีอันอื่นแกะต่อ
โอเค ก็ ใช่มีอย่างอื่นเตือนต่อแต่ว่าไม่น่าจะได้ลงวันเดียวกันมั้งแต่ว่าถ่ายวันเดียวกันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้าจ๋าด้วยนะแล้วก็รอดูต่อได้เลยนะทุกคนนี้ต่อบอกเลยว่าเป็นของที่แบบว่านิวมากโอเคบ๊ายบาย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋าแชนแนลด้วยนะบ๊ายบาย My name is Aida.